สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ อีกที่หนึ่งนะฮะ เป็น ร้านอาหาร นะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม นะครับ เดี๋ยวเราจะบอกในคลิปอีกทีว่าชื่อร้านอะไรนะฮะ ชื่อร้านจำยาก บรรยากาศนี้เขาจะจัดสวยงามนะฮะร้านนี้ นะ เป็นทั้งคาเฟ่ทั้งมุมอาหาร ตรงนี้เราอยู่ตรงที่เป็นน้ำตก นะฮะ มองไปรอบๆที่น่าตื่นตาตื่นใจคือปลา ที่เลี้ยงนี่ตัวใหญ่มากเลย นะฮะ จะมีทั้งปลาคาร์ฟปลาอะไรหลายพัน แต่ปลาที่เลี้ยงนี่ตัวใหญ่นะ สีดำนี่มีอยู่รอบ ร้านอาหารเลยนะฮะ ถ้ามองไกลๆเราจะเห็นปลาคาร์ฟ นะฮะ นางแบบของเราก็ชื่นชม
สงสัยไอ้ตัวดำๆตัวปลา
นะ นั่นคือปลาที่เราเห็น นะ อันนี้เป็นมุม เขามีมุมสวยๆเยอะนะฮะร้านนี้ นะ ก็มี
ชาเขียวร้อนก็อร่อยนะ
เอ่ออาหารก็อร่อยแปลกๆนะฮะ พวก ขนมเค้กอะไรเขาก็มีหลาย
เค้กลอดช่อง
หลายแบบนะฮะ เช่นเค้กรสช่องเนี่ยไม่เคยกิน นะฮะ แล้วก็มีที่อร่อยดูลองสั่งมาทานก็คือชาเขียวร้อน กินแล้วรสกลมกล่อมมาก นะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เลี้ยวมาทางบ้านแพ้วนะฮะ เส้นทางบ้านแพ้ว จากถนนเพชรเกษมมาก็น่าจะสักประมาณสองกิโลแล้วเลี้ยวซ้าย เข้ามา ก็จะมีอยู่ร้านเดียว นะ อันนี้คือมุมหนึ่งของร้านนี้ นะฮะ ซึ่งเรา ก็ถ่ายให้ดูรอบๆ ตอนนี้ก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไร แต่ต้องการให้เห็นว่า ร้านเขาจัดบรรยากาศให้ได้ดีนะฮะ อีกร้านหนึ่ง นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ร้านคาเฟ่ก็แข่งกัน นะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆครับ สวัสดีครับ